สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันรักษาระดับจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 52,150 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 52,300 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.538 ถึง 32.638 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลง โดยทองคำนะคะได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและอิหร่านที่ส่อแววตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ด้วยพบความเป็นไปได้ที่สหรัฐอาจร่วมโจมตีอิหร่าน ในขณะที่มีการส่งสัญญาณเจรจาออกมาจากทั้งสองฝ่ายเป็นระยะ อย่างไรก็ดีนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็ได้รับแรงหนุนในฐานะสกุลเงินปลอดภัยด้วยเช่นกัน ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดรวมถึงถ้อยแถลงหลังการประชุมของนายเจโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 18 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 10 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 52,100 บาท ขาย 52,200 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 51,058 บาท 88 สตางค์ ขาย 53,000 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 18 ราคาคงที่ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ และในทุกวันนะคะแม่ออมสินก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ